สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ คือปากกาค่ะ เรามีข้อมูลมาจากบทความเรื่องวิวัฒนาการของปากกา เป้าหมายก็คืออยากจะลองสำรวจดูค่ะว่าเจ้าเครื่องมือชิ้นเล็กๆเนี่ยมันเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว จากยุคแรกๆ จนถึงยุคดิจิทัลแบบทุกวันนี้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการสื่อสารของมนุษย์ได้บ้าง ลองนึกภาพตามกันดูก่อนนะคะ ว่าก่อนจะมีปากกาเนี่ยคนสมัยก่อนเขาบันทึกเรื่องราวกันยังไง ก็คงเริ่มจากผนังถ้ำเนอะแล้วก็มาเป็นอักษรคูนิฟอร์มของชาวซูเมเรียน ที่จารลงบนแผ่นดินเหนียว
ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เส้นทางการพัฒนาเนี่ยมันสะท้อนความพยายามของมนุษย์จริง ๆ นะครับ คือพยายามหาวิธีจะบันทึกถ่ายทอดความคิด ความรู้ให้มันอยู่ได้นาน ๆ ส่งต่อกันไปได้ พอเริ่มมีวัสดุที่เขียนได้ดีขึ้น อย่างเช่นกระดาษปาปิรุสในอียิปต์ความท้าทายต่อมาก็คือ แล้วจะเอาอะไรมาเขียนล่ะครับ ต้องมีเครื่องมือที่พาหมึกไปลงบนพื้นผิวนั้นได้
ใช่ค่ะ ซึ่งเครื่องมือยุคแรก ๆ เลยก็มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ อย่างชาวอียิปต์กับโรมันประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ย เขาก็ใช้ปากกาต้นกก คือเอาต้นกกมาเหลาปลายให้แหลมๆหน่อยแล้วก็จุ่มหมึก หมึกก็ทำง่ายๆ จากเขม่าหรือยางไม้อะไรแบบเนี้ย อันนี้ต้องใช้ฝีมือพอสมควรเลยนะคะ ในการควบคุม
ใช่ครับ ควบคุมยาก และทางฝั่งจีนก็มีพัฒนาการของตัวเองนะครับ ประมาณ1,000ปีก่อนคริสตศักราช ก็คือพู่กันที่ทำจากขนสัตว์ ซึ่งอันนี้น่าสนใจตรงที่ไม่ใช่แค่เขียน แต่กลายเป็นเครื่องมือทางศิลปะสำคัญไปเลย แล้วก็ยังใช้อยู่จนทุกวันนี้ด้วยนะครับ
จริงค่ะ ยังเห็นอยู่เลย แล้วพอขยับมาที่ยุคกลางในยุโรปล่ะคะ ประมาณศตวรรษที่ 7-8 อันนี้ปากกาขนกนกมาแรงเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะขนกห่านหรือหงส์
ครับ กลายเป็นมาตรฐานเลย ข้อดีคือปลายมันเหลาให้แหลมคมได้ เขียนตัวหนังสือสวยๆได้ แต่ข้อจำกัดก็ยังมีอยู่เยอะ คือต้องจุ่มหมึกบ่อยมาก แล้วก็ต้องคอยเหลาปลายให้คมอยู่เรื่อยๆ แต่ก็น่าทึ่งนะครับที่มันถูกใช้อย่างแพร่หลายเป็นพันปีเลย ทั้งๆที่มีข้อจำกัดพวกนี้
นั่นสิคะ แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่เริ่มชัดเจนขึ้นก็คือช่วงศตวรรษที่ 19 มาพร้อมกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยใช่ไหมคะ ที่เราเริ่มมีหัวปากกาโลหะ ประมาณปีคศ 1820 อันนี้คือทนกว่าขนมแบบเทียบไม่ติดเลย
ใช่ครับ ทนกว่ามาก ๆ แต่ปัญหาเรื่องต้องจุ่มหมึกบ่อยๆ นี่ยังอยู่ครับ หัวปากกาโลหะแก้เรื่องความทนทาน แต่การจุ่มหมึกก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่ ยิ่งสังคมต้องการการเขียนที่เร็วขึ้นต่อเนื่องขึ้นด้วย
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าก็ต้องมีคนคิดค้นอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาอีก
ถูกต้องครับ นี่เลยเป็นที่มาของนวัตกรรมที่พลิกโฉมจริง ๆ ก็คือปากกาหมึกซึม หรือ fountain pen
คนที่ทำให้มันใช้งานได้จริงจังก็คือลูอิส เอดสัน วอเตอร์แมน จดสิทธิบัตรปี 1884 ความเจ๋งของมันคือมันมีหลอดเก็บหมึกในตัว ไม่ต้องจุ่มแล้ว แล้วก็มีกลไกควบคุมการไหลของหมึกด้วย ลดปัญหาหมึกรั่วหมึกซึมที่เป็นปัญหาใหญ่ของรุ่นก่อนๆ
โห ตรงนี้เริ่มน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่สะดวกขึ้นเนาะ แต่มันตอบโจทย์ความต้องการของยุคสมัยเลย แล้วพอเข้าศตวรรษที่ 20 นี่คือมีอีกการปฏิวัติครั้งใหญ่เลย การมาของปากกาลูกลื่นหรือ ballpoint pen อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีของลาสโล บีโร นักข่าวชาวฮังการีช่วงปี 1938 ถึง 1943 ที่ทึ่งคือเขาไม่ได้ต่อยอดจากปากกาหมึกซึมโดยตรงนะคะ แต่ไปได้ไอเดียจากหมึกพิมพ์หนังสือพิมพ์
ใช่ครับ คือหมึกพิมพ์มันแห้งเร็ว เขาเลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเอาหมึกหนืดๆแบบนั้น มาใส่ในปากกาที่มีหัวเป็นลูกโลหะกลมๆเล็ก ๆ ให้มันกลิ้งหมึกออกมา น่าจะแก้ปัญหาสารพัดได้ ทั้งเรื่องหมึกซึม หมึกแห้งช้า
อัจฉริยะมากค่ะ
ครับ แล้วมันก็ work จริง ๆ ปากกาลูกลื่นใช้หมึกที่ใช้น้ำมันเป็นพื้นฐาน oil based หนืด แห้งเร็ว ทำงานกับหัวลูกลื่นได้พอดีเป๊ะ ข้อดีคือทนทาน ราคาถูก ใช้งานได้แทบทุกสถานการณ์ ไม่ต้องดูแลมากเหมือนหมึกซึม คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่ กลายเป็นปากกาสำหรับทุกคนไปเลย เปลี่ยนโฉมการเขียนทั่วโลกจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วนวัตกรรมก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ ช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 ก็มีปากกาแบบอื่นๆโผล่มาอีก อย่างปากกาเคมีหรือปากกาเมจิก felt tip pen อันเนี้ยประมาณทศวรรษ 1950
ครับ อันนั้นใช้หัวเป็นสักหลาด เขียนเส้นหนาๆ ทึบๆ เหมาะกับพวกเน้นข้อความหรือเขียนบนพื้นผิวอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่กระดาษ แล้วก็มีปากกาโรลเลอร์บอลเกิดที่ญี่ปุ่นปี 1963 อันเนี้ยเหมือนพยายามจะรวมข้อดีของหมึกซึมกับลูกลื่น คืออยากให้เขียนลื่น หมึกสวยเหมือนหมึกซึม แต่สะดวกแบบลูกลื่น ก็เลยใช้หมึกที่ใช้น้ำเป็นพื้นฐาน หรือเป็นหมึกเจลทำให้เขียนลื่นมากครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีปากกาเจลที่ฮิตมากๆ ตอนเราเด็กๆ เลยนะคะ ช่วงทศวรรษ 1980 อันนี้เด่นเรื่องสีสันสดใสเขียนลื่นปรื๊ดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปากกาเจลใช้หมึกเจล ความหนืดมันจะอยู่กลางๆ ระหว่างหมึกน้ำมันกับหมึกน้ำ เขียนลื่น สีสดชัด มีสีให้เลือกเยอะมาก ถูกใจทั้งคนทำงาน นักเรียน นักศึกษา การมีปากกาหลากหลายแบบนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะมีผู้ชนะอย่างลูกลื่นแล้วเนี่ย ตลาดก็ยังต้องการเครื่องมือที่ตอบโจทย์เฉพาะทาง หรือให้ประสบการณ์การเขียนที่ต่างออกไปอยู่ดีครับ
ค่ะ แล้วพอมาถึงยุคดิจิทัลปัจจุบันนี้ล่ะคะ ปากกายังมีที่ยืนอยู่ไหม หรือยังไปต่อได้อีก
ไปต่อได้แน่นอนครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจนะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ แก่นแท้ของปากกามันคือเครื่องมือบันทึกความคิด ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ยังปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เสมอ เราก็เลยเห็นปากกาดิจิทัล หรือ stylus ที่ใช้กับแท็บเล็ตจอสัมผัสต่างๆ พวกนี้แปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ได้ บันทึกเป็นไฟล์ดิจิทัลได้เลย หรือล้ำไปกว่านั้นก็เป็นปากกาอัจฉริยะ Smart Pen ที่อาจจะต่อบลูทูธได้ บันทึกเสียงไปพร้อมกับเขียนได้ ทำงานกับแอปได้ นี่คือวิวัฒนาการล่าสุดที่ปากกายังหาทางอยู่รอด และปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนไปครับ
โห ฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ สรุปแล้วการเดินทางของปากกา จากแค่ต้นกก ขนนนก มาเป็นกลไกโลหะซับซ้อน จนมาผสมผสานกับเทคโนโลยีดิจิตอลได้เนี่ย มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนพัฒนาการทางปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และความต้องการในการสื่อสารบันทึกเรื่องราวของมนุษย์เราที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจนะ ให้เราได้คิดต่อกัน ในยุคที่เรามีคีย์บอร์ด มีจอสัมผัส พิมพ์ได้เร็วมาก ทำไมการเขียนด้วยมือ ไม่ว่าจะด้วยปากกาจริง ๆ บนกระดาษ หรือปากกาดิจิตอลบนหน้าจอ มันยังคงให้ความรู้สึกที่พิเศษ หรือยังมีความสำคัญกับหลาย ๆ คนอยู่ การที่มันยังคงอยู่นี่ มันบอกอะไรเกี่ยวกับกระบวนการคิด การเรียนรู้ หรือว่าการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ของเราได้บ้างหรือเปล่าครับ อันนี้น่าคิดต่อครับ